วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่ชอบ เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้ออัลปาก้า จังหวัดเลยนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะ ราคาเนื้อต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้นะ ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับ ถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับ จุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยตรงคำว่าที่นะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับผมเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะ แล้วตรงไม้เอกเนี่ยจะติดกับเม็ดไข่ปลาด้านบนนะครับผมเส้นเชื่อมเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดบางๆนะแต่เส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงฐานนะครับผมองค์พระนะ มุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผม บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดฐานนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมบริเวณตรงเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 2 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมตรงฐานเส้นลวดองค์พระเนี่ยมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเข่าองค์พระนะครับผมมุมนะฝั่งซ้าย บริเวณนะครับผมตรงเข่าองค์พระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นสั้นๆนะครับผมยื่นออกมานะครับผมหลาย ๆ เส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 3 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมบริเวณตรงเข่าเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นเส้นลวดสั้น ๆนะครับ คมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาบริเวณตรงเส้นลวดตัวหนังสือ บริเวณตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะ คมลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 4 ในการพิจารณาของผมนะคำว่างามเอกเนี่ยจะกลับหัวนะครับผมแล้วบริเวณตรงที่ผมบอกเนี่ยตรงเส้นลวดตรงงองูเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงไหล่องค์พระนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงไหล่องค์พระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดสั้นๆนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะ เป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมจะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับผมนูนคมขึ้นมา ลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมนะตรงกลาง บริเวณตรงใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหน้ากัน บริเวณตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะ ถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะด้านหลังกัน จุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับผมตรงเม็ดไข่ปลานะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลาง บริเวณตรงเม็ดไข่ปลานะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดหนาๆนะครับผมติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมลักษณะขีดเนี่ยจะเหมือนก้อนเนื้อเกินนะเห็นไหมครับผมจะติดกับขอบลวดด้านในนะแล้วบริเวณตรงเม็ดไข่ปลาเนี่ยด้านในเนี่ยตรงกลางนะจะมีหมุดนะครับผมนูนขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีเส้นลวดนะครับผมล้อมอยู่เป็นเส้นลวดบางๆคมลักษณะแบบนี้นะแล้วตรงข้างๆเนี่ยจะมีเส้นลวดหนาๆนะครับผมติดกับขอบลวดด้านในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลาง บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมลักษณะแบบนี้นะครับผมตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 2 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะ คมลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดนะครับผมตรงมุมตรงกลางนะ มุมฝั่งขวา บริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมเป็นหมุดกลมๆนะ นูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมตรงเส้นลวดยันเนี่ยระหว่างกลางเนี่ยจะมีหมุดกลมๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดกานะครับผมมุมด้านในฝั่งซ้าย บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดกานะครับผมมุมด้านในฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมด้านในเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นลวดซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผม ถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเห็นไหมครับผมเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระ บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงลงมานะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงลงมานะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหลังกัน บริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น3ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้ความสำคัญนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมแล้วความหนาของเหรียญเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างตรงกลางแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมบริเวณนะ ตรงข้างเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางลักษณะการตัดเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมราคาตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญนะลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น3ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ